ใช่ครับผม
แต่คันนี้ครับ story ใหม่เสีย
อันนี้คือโรงเรียนจบ
เฮ้ยจบแล้ว
จบม .หก ครับผม
คุณรีวิวหน่อยอยากนำเสนออะไรเพื่อนๆอ่ะ
ชุดไฟ
นี่ผมส่งของให้คุณ
นี่ อันนี้ไฟเป็นไฟ อาร์ จี บี ครับ
เดี๋ยวคันนี้เป็นเขียวไฮเนเก้น
ใช่พี่แล้วผมปรับเขียวให้
คุณเลขไหนคาดหวังว่าเขาจะมีมุกนะแบบปรับวิ่งแบบกดแล้วคุณก็วิ่งไปที่กล้องอะไรเงี้ยไม่มี
ผมต้องอันนี้ก่อนโอ้โห
อ่ะสามสองหนึ่ง
แล้วปรับวิ่งครับผมเดี๋ยววิ่งไปนู่นเลย
ปรับวิ่ง ห่างหายไปนานนะครับทุกคนหลังจากที่เราไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับจริงๆก็คำว่าภารกิจใช้บ่อย
ใช่พี่
แต่วันนี้ผมอยู่กับน้องผมเพราะว่าผมฝากความหวังไว้กับน้องผมนะครับเสี่ยแกนสกนัมเบอร์วันของผมนะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอผมทางช่องทางหลายๆช่องทางเพราะว่า
ใช่ครับผม
ยกหน้าที่ให้เสี่ยแกนเขาดูแลนะครับแต่ตอนนี้ครับมีรถสวยๆหนึ่งคัน
ใช่ครับผม
แต่คันนี้ครับ story ใหม่เสี่ย
อันนี้คือโรงเรียนจบ
เฮ้ยจบแล้ว
จบม .หก ครับผม
ลูกชายนะครับของพี่เขาจบม .หก นะครับคุณพ่อก็เลยนี่ครับซื้อรถรับขวัญ
เซอร์ไพรส์เลย
ทั้งจบม .หก แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่มหาลัยนี่ให้น้องเขาเอาไว้ขับไปเรียนได้นะครับก็คันนี้หล่อมากเลยแล้วคุณพ่อใจดีมากต้องบอกว่าคันนี้งบ
อ่าใช่ครับผม
สองแสน บวกเลยนะ
ใช่พี่
เต็มระบบทุกคนจะเห็นอยู่ตอนนี้อ่ะอินเสิร์ตให้ดูกันเลยสาม สอง หนึ่ง กลับมาครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่รถเลยแล้วใครอยากฟังเสียงเสี่ยแกนรีวิวนะครับเดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงเลยเสี่ย
ครับผม
คุณทำกับมือเลยคันนี้เพราะว่าผมอ่ะแค่แบบรีวิวว่ามีอะไรไปบ้างนะครับทุกคนแต่เสี่ยแกนเขาเป็นคนประกอบทั้งคันนี้นะครับกับเพื่อนตูน
ใช่พี่ใช่ ใช่ครับผม
คุณรีวิวหน่อยอยากนำเสนออะไรเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆอยากฟังเสียงคุณไปจัดเลย
อันดับแรกใช่ไหมพี่ ชุดไฟ
นี่ผมส่งของให้คุณ
นี่ อันนี้ไฟเป็นไฟ อาร์ จี บี ครับ
เดี๋ยวคันนี้เป็นเขียวไฮเนเก้น
ใช่พี่แล้วผมปรับเขียวให้
คุณเลขไหน
นี่ครับ อันนี้เป็นสีเขียวนะ ปรับ
อ่า
โทรศัพท์ก็ได้ แล้วก็ปรับรีโมทก็ได้ แล้วก็หรือจะปรับวิ่งก็ได้นะ นี่ครับ ประมาณนี้
โอ้โห
เราไล่เฟสได้เลย
ผมก็คาดหวังว่าเขาจะมีมุกนะแบบปรับวิ่งแบบกดแล้วคุณก็วิ่งไปที่กล้องอะไรเงี้ยไม่มี
ผมต้องอันนี้ก่อนโอ้โห
อ่ะสามสองหนึ่ง
แล้วปรับวิ่งครับผมเดี๋ยววิ่งไปนู่นเลย
ปรับวิ่ง
ไม่ใช่แล้ว
พอละจืดละจืดละ
นี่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 
อ่ะอันนี้มันปรับเป็นไฟเดี่ยวคุณโชว์สีสีหน่อย
นี่ครับ ก็คือ
แดงอ่ะแดงหน่อย
แดงเหรอ นี่แดง
อ่า
ก็คือ ตอนนี้ก็เป็นไฟ อาร์ จี บี แล้ว
อ่า
แล้วก็ชุดหน้าซิ่ง นี่ ก็จะเป็นลายสี่นี่ครับ ค่าลายต่อๆเลย แล้วก็จะมีข้างหน้านี้ก็จะมีพวกขาคิวหน้า เป็นสีเขียวนะครับ นี่ แล้วก็จะมี คิวหน้าสีเขียว
อืม
พร้อมสติ๊กเกอร์ Jack Shop ผมไม่ดื้อครับนี่แล้วก็คิวนี่เราสไลด์โชว์อันนี้คือใช้งานได้ปกติเลย
อุ้ย
อ่ะอะไรพี่
อุ้ยรีโมทนี่นี่โทรศัพท์ผม
เดี๋ยวผมบอกก่อนนะไอ้ถ้าปรับในโทรศัพท์มันจะแยกเส้นพี่
กด ทำไม
มันจะแยกบนล่างไง
กูรู้ กูก็จะเล่นโชว์เฉยๆทำไมต้องขัดด้วยคือจะจะบอกว่ารู้เยอะซะงั้น
อ๋อโอเคโอเค รู้เยอะรู้เยอะอะไร
นี่ทุกคนดูนี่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 
อะไรอ่ะ
นี่ก็คือกดแดงเนี่ย
อ๋ออันนี้ข้างบนข้างบนนะ
นี่เห็นไหม อันข้างบนแต่ถ้าเราอยากเล่นข้างล่างนะออกมานี่นี่แล้วก็เลือกอันนี้ไม่แยกนี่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 แยกได้เขียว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 อ่าเห็นไหมทุกคนสวยไหมก็คือเล่นจากมือหรือจะวิ่งไหมวิ่งได้ไหม
นี่ โอเค โอเค วิ่งได้วิ่งได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อย่าวิ่งไปเลย
ไม่มีมุกไม่มีอะไร
ไหลมาต่อด้านล่างกันเลย
มันไม่ให้ผมพูดเลยทุกคนฟังมันแล้วกัน
ก็ด้านล่างก็เลือกใช้เป็นล้อเดิมนะครับก็จะเป็นสีเขียวไฮโดรเจนนี่แล้วก็จะมียาง เอส ซี ป้ายเหลือง สวยเลยแล้วก็ไหลต่อมา เลือกใช้เป็นกระบอกโช้คคามุอินะครับ
นี่เขารีวิวหรือเขาพูดคนเดียวผมก็ไม่รู้นะ
นี้ อ้าว พี่ให้ผมพูดไหมเหรอ
เอ้าเขียวไฮเนเก้นเนี่ยสีเราเป็น ทู เค
อ่าครับผม
ใช่ไหมแล้วก็มีลงมุกเคลือบเกต
อ่าอ่ะฝั่งนี้เหรอ
เบรกอะไร
ฝั่งนี้ก็เป็น เอาใหม่เอาใหม่เขาใหม่นะ
ห้ามตัดนะห้ามตัดนะปล่อยยาวไปเลยคือเป็น Brembo
ตรงนี้ก็เป็น Brembo หูคิดนี่อันนี้คือเป็นสี่
อ่า
pot นะครับเป็น
อ่า
สีดำโลโก้แดง
แต่ว่าเปลี่ยนน็อตอะไร
นี่แต่ว่า อันนี้เปลี่ยนน็อตเป็นไทเทเนียมสีเขียว
อ่าตรงไหนตรงไหน
นี่ นี่ครับสี่ตัวเพื่อคุมทนนะครับผม
อ่าโอเค แล้วถ้าเดิมๆกระบอกโช้คเนี่ยอาจจะต้องเป็นสีดำ
ใช่ครับ
แต่ว่าคันนี้เราเปลี่ยนเป็นกระบอกโช้คคามุอิใช่ไหม
ใช่พี่
มันแตกต่างจากกระบอกเดิมไงเสีย
แตกต่างกันรูปทรงก็แตกต่างกันนะผมแล้วก็สวยงามแล้วก็อันนี้มีเป็นขาปั๊มในตัว
อ่า ก็คือว่าถ้าเป็นกระบอกเดิมต้องมีคาลิปเปอร์
ใช่พี่
แต่ถ้าเป็นกระบอกตัวนี้แล้ว
อันนี้เขามีคาลิเปอร์มาให้เลย
นี่เห็นไหมก็จะเป็นเซตอย่างนี้ถูกปะ
ครับ แล้วก็จะมีหมุดด้วย
แล้วแล้วถ้าเป็นปั๊มร้อยมิลล่ะ
สวยๆปั๊มร้อยมิลก็จะอีกแบบหนึ่งพี่
กระบอกก็คือคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่าตรงนี้จะเป็น
ใช่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ
ซี เอ็น ซี ทั้งลูกเอ่อเป็นแบบขาแบบใส่ร้อยมิล
ใช่พี่ ขาอ่าใช่ครับขาก้าปูอ่ะพี่
อ่ะโอเค อ่ะจานทิศหน่อย
ก็จานดิสก็จะเป็น เป็นขนาดสามร้อยมิลเป็นใบหยักนะครับข้างในก็จะเป็นลายตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้เป็นใบเป็นใบมะขาม
อ่า ใบ เออคุณแหม่
อ่า ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีชุดคาร์บอนด้วยครับแก้มบังโคลนหน้าแล้วก็ชุดบังโคลนหน้าเป็นลายสีโอเค
เอาโอเค อ่ะเดี๋ยวผมช่วยนะครับทุกคนบางทีฟังเสียแกนอาจจะอึดอัด
มันจะยาว
โอเคปั๊มบน ใช่ใช่ Brembo Corsa Costa นะครับก็จะเป็น สิบเก้า สิบหก นะครับแล้วก็มีการใช้กระปุกชาฝาปั๊มเป็นคามุยเขียวต้นไม้แฮนเขียวแล้วก็เดโทน่าเนี่ยเป็นตัวลายใหม่สีเขียวนะครับ
ครับผม
full carbon เลยนะ ไอ้เจ้าของรถเราบอกไปยังชื่อน้องนิว
ชื่อน้องนิวใช่ครับ
น้องนิวเนี่ยเป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วก็น้องนิวเนี่ยบอกเลยว่าแบบ ถ้าใครอยากเห็นไปดูช่องต่อต่อเรา
อ่าใช่ใช่
มีเราลงน้องนิวเอ้ยหรือเราเรานี่เลยดูพี่บ่อยใช่ไหม
ดูไปครับ
รีวิวโชว์เสกแกนหน่อยรถเราแต่งอะไรบ้างเนี่ยน้องนิวคุยเลยคุยโชว์เลย
ก็ อย่างอย่างแรกเลยครับหน้าหน้าซิ่งครับมีไฟไฟหน้าสับเดิมครับ
ไม่เป็นไงครับ แต่ไม่พอต่ออีกนี่นี่มีเบาะอีก
อันนี้เบาะหน่อยวัดด่านครับ
นี่คือท่ออิซิโมโตที่ต้องบอกว่าเป็นสีที่หายากใช่ไหมน้องนิวบอกคุณพ่อ
ครับแล้วก็
request เลยว่าขอสีดำ
ใช่แล้วก็แพงสุดด้วยครับ
ตรงนี้เป็นชุดเบรกไปแล้วนะครับก็เดี๋ยว ไปดูต่อมาด้านหลังเสีย
โอ้โหด้านหลังโคตรแน่นนะพี่คันนี้
อ่ะคุณคุณเล่าแบบในความภาคภูมิใจที่คุณทำอย่าเล่าแบบเหมือนคุณแบบว่าคุยคนเดียวอ่ะเอาเลย swing arm เลย
swing arm ก็เป็น swing arm คามุอินะครับ
อืม
นี่ก็จะมีเป็นดำแล้วก็เดินเส้นเห็นไหมเดินเส้นสีเขียวพี่สวย
สวย
อันนี้คือมีขาปั๊มในตัวนะครับตัวนี้ไม่ต้องไม่
คือขาปั๊มในตัวคือยังไงครับถ้า swing arm เดิมเป็นไง
swing arm เดิมถ้าเราใส่ปั๊มเราต้องซื้อขาปั๊มเพิ่มครับผมแล้วก็แต่ว่า
อ่า
swing arm คามุอิเนี่ยเขาทำขาปั๊มในตัวมาให้เลย
ก็คือปีเนมก้อนเดียวครับทุกคนแล้วก็กึงเลยกึงให้มันเป็นมีขาปั๊มลงมาเรียบร้อยแล้วไซส์จานเนี่ยต้องบอกก่อน
ใช่ครับผม อ่า ใช่ ก็คือ อ่า
เปลี่ยน
ใช่ครับผม
เดิมๆเท่าไหร่
เดิมสองสี่ศูนย์ครับผม
อ่าแล้วเปลี่ยนเป็น
อันนี้เป็นสองห้าหกครับ
เป็นไงทุกคนเสี่ยแกนเขามีความรู้แน่นนะแต่เสี่ยแกนเนี่ยผมบอกตรงผมไม่ได้แกล้งเขานะแต่เขามี เอ่อเขาเรียกตรรกะในการสื่อสารแต่ในหัวเขาเนี่ยผมบอกเลยระดับอัจฉริยะ
ใช่ครับผม
ไอคิว
ดี
เนี่ยสามร้อยกว่านะครับก็คือใกล้บ้าแล้ว และที่เด็ดนี่
ทีเด็ด
หายากมาก
ท่อ
นานๆมาทีนะครับจังหวะน้องน้องนิวเขาเขา
ใช่ครับ
request มาพอดีจริงๆ
โชคดีโชคดี
คุณพ่อด้วยแหละคุณพ่อใจดีมากเอ้ยแต่วันนี้คุณแม่มารับรถด้วยนะครับก็โอ้ใจดีทั้งคู่เลยนะครับก็ขอบคุณที่ไว้วางใจเราแล้วก็เราก็เลยต้องจัดให้น้องนิวแบบดีๆหน่อย
อ่าใช่พี่ ใช่ครับผม อ่า
แต่งรถกับเราเราให้นี่นะครับฟรี
สติ๊กเกอร์ครับผม
ฮะ
ให้แค่สติ๊กเกอร์เหรอ
อ๋อเหรอโอเคเอาอ่ะตรงนี้มีอะไรที่เรายังไม่พูดมาก
ตรงนี้ก็จะมีโช้ค
โช้คอะไรครับ
โช้คอันนี้ก็เป็นโช้ค Profender สี่ร้อยมิลนะครับผม
รุ่น
X Series
อ่าทำอะไรได้บ้างครับ
อันนี้คือปรับได้สามจุดนะครับผมก็จะมี
ตรงไหนครับ
compression แล้วก็ดี
เดี๋ยวดิตรงไหน compression
อะไร
ตรงไหน compression
อันนี้ compression ครับผม
อ่าตรงไหนอีก
อันนี้ rebound ครับผม
อ่าตรงนี้ rebound ครับแล้วก็
อันนี้ preload ครับผม
อ่า preload ปรับยังไงครับ
อ่า preload ก็คือถ้ากดสปริงลงก็จะแข็งขึ้นครับผม
อ่า เป็นไงทุกคนโอ้เสี่ยแกเนี่ยความรู้แบบแน่นมากนะครับแน่นเขาบอกว่าแน่นจนไม่รู้จะอธิบายยังไงครับแน่น
แน่นจนไม่รู้จะไว้ไหนแล้วอะ
แน่นจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วผมก็ทนฟังเขาอยู่ไปต่อช่องช่องเรายังไม่เคยโชว์เบาะตัวนี้
ใช่พี่
โชว์หน่อยเสี่ย
อันนี้ก็เป็นเบาะของทางค่ายพี่หน่อยวัดด่านนะผมนี่
นี่นะ
ก็จะเดินได้สีเขียว
ความพิเศษมีตัวนี้ที่เราทำเพิ่มให้
เป็นซับในครับตัวนี้
เผื่อเพื่อนๆวางของครับมันจะกระแทกเบาะแล้วก็ซับให้แล้วก็ตรงนี้หมวกกันน็อกใส่ได้หนึ่งใบเหมือนเดิมนะครับ
อ่า อันนี้เป็นโครงแทนะพี่
คงแท้ครับใช่ครับโอเคครับไป มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ
อ่ะ
ดูตามภาพก็ได้ใช้เสียงไปมันคือแผงกองแล้วก็มีโช้คที่มันดูได้ชัดแผงกองเนี่ยจะเป็นคาร์บอนไนลายสี่แต่ของเล่นใหม่เรา
อ่า ใช่ครับผม ของเล่นใหม่ก็จะเป็นขาตั้งโหลด
ขาตั้งโหลด อ่ะคุณคุณลงเอาขาตั้งลง
อันนี้โหลดหน้าอยู่สองนิ้วนะพี่
อ่าโช้คหลังสี่ร้อยมิลก็จะได้ทรงรถแบบนี้นะครับ
โช้คหลังสี่ร้อยมิลก็จะได้ทรงประมาณนี้เลย
จอดแล้วจะไม่เสี่ยงเพราะว่าปกติรถเนี่ยจอดแล้วอ่าอาจจะดูชันนิดนึงนะครับอาจจะล้มได้แต่นี้เราไม่มีเสี่ยงแล้วนะครับ
ใช่ครับ มันจะ อ่า อันนี้ใส่ใส่แล้วมั่นใจกว่าพี่
นี่นะครับก็เนี่ยเบื้องต้นเลยนะครับนี่นี่ดูปิดกระจกนี่สวยๆนะครับจากคามุยนะครับ
ดูทูโทน
ก็ประมาณนี้ละกันจริงๆก็เราอ่ะรีวิว Forza กันบ่อยก็จริงนะครับแต่ว่ารถตัวจอ ที เอฟ ที อุ้ยลืมลืมลืมอ่ะ
เอ้ยลืมดิ
เปิดจอได้หน่อยทุกคน นี่คือจอ ที เอฟ ที นะครับโอเคก็ฝากไว้แล้วนะครับกับ NewForza สามห้าศูนย์ ตัวใหม่นะครับจอ ที เอฟ ที ห้า นิ้วนะครับ และคันนี้เป็นรถที่ จัดเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่น้องเขาจบม .หก และขึ้นมหาวิทยาลัยนะครับก็ขอให้น้องนิวนะครับมีแต่ความสุขนะครับแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับแล้วก็เราสองคนก็หวังว่าคุณพ่อคุณแม่เราจะซื้อรถให้เราบ้าง
ครับผม สาธุ
เดี๋ยวพ่อซื้อให้ลูกไม่ต้องร้อง
ได้
เดี๋ยวปีหน้าครับเดี๋ยวแกนอาจจะไม่ได้ซื้อรถใหม่เพราะว่าต้องไปทำผมก่อน <laughs> ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่
ไอ้ละ
อี พี หน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามมาเยอะ
ครับผม
รถสวยๆรอเขาอยู่สวัสดีครับ และนี่คือสเปรย์เคลือบเงา Limited Product จาก Jack Shop ครับ กับคำถามที่ถามเข้ามาเยอะนะครับว่าที่ร้าน Jack Shop เนี่ยใช้น้ำยาอะไรพ่นรถถึงได้ดูเงาฉ่ำดูวาวมากนะครับผมลองมาหลายสูตรแล้วและวันนี้คือสูตรสำเร็จของผมกับ Tomica Wax by Jack Shop ครับสเปรย์ตัวนี้นะครับทำอะไรได้บ้างผมจะมาเล่าให้ดูทีละข้อนะครับอันดับแรกนะครับพ่นชุดสีดูใหม่เป็นประกาย
ฉ่ำเกิน
คอนโซลดำเหมือนใหม่เบิกศูนย์
ดุดำไม่เกรงใจใคร
ฮะ อะไรนะ
ดุดำไม่เกรงใจใคร
ฮะ
ถนอมงานหนังทั้งหนังแท้และหนังเทียม
รักษาได้ทุกพื้นผิว
หอมเลยวะ
สเปรย์แจ็คช็อป
ห้องเครื่องเก่าดูใหม่ในทันตา
ท่อก็ได้นะ
ของเขาดีจริงๆ
ยังไม่เก่าดูใหม่อยู่เสมอ
ดำแล้ว
ดำอีก
ฝากไว้ด้วยนะครับกับสเปรย์เคลือบเงาจาก Jack Shop เอส เค เจ็ดสิบเอ็ด นะครับก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับผมใช้จริงนะครับเพื่อนๆฉีดรถแต่งในร้านทุกคันนะครับเพื่อนๆก็ถามมาเยอะว่าพี่โดใช้สเปรย์อะไรทำไมรถดูเงาฉ่ำจังวันนี้นะครับผมผลิตออกมาให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันแล้วนะครับยังไงสนใจสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะครับกับน้ำยาตัวนี้นะครับสเปรย์เคลือบเงา Jack Shop เอส เค เจ็ดสิบเอ็ด ครับ